สวัสดีครับพบกับลุงพีนะครับใน Ant Farm ภาค 2 ทำท่านี้ที่ไรทรงผมเปลี่ยนทุกทีเอาล่ะลิปตันบลูเบนซอซ่าทำไมยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่มีชุดใส่ฮะ
โถ่ เอาใส่ชุดนี้ไปก่อนละ วันหลังฉันคิดชุดออกมาให้แล้วฉันจะคิดให้เองนะจะพกมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์น่าดู
โอเคฮะ
ดีมากเอาละภารกิจของเราวันนี้ พูดแล้วมันก็เหนื่อย มันต้องมาเคลียร์ <laughs> โอ้พี่แบทคือมันโอ้ยโอ้ยรางไม่ดีเลยเฮ้ยไม่เกี่ยวกับรางไม่ดีมันอยู่ที่ผลของกรรมเราไปทำอะไรมาผลก็จะเกิดขึ้นตรงนั้น รู้สึกว่าที่ของผมนี่ แบทนี่บินเต็มเลยสงสัยเป็น bat cave ถ้ำค้างคาว โอ้ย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 พี่เดี๋ยวรู้สึกว่าผมเราเลิกกันแล้วนะเราเลิกกันแล้ว เราเลิกกันแล้วพี่โอ้โหมัน พี่อึดมากพี่ die hard เหรอฮะพี่ die hard เหรอพี่เดี๋ยวเราได้รู้จักกันแน่พี่จะไปขอยืมไททันเบลดก็ใช่ปะไร นะเราต้องสร้างยืนหยัดด้วยตัวเอง แต่ขอยืมสัก 2-3 นาทีเป็น <laughs> จะเป็นไรไปคือมันหาเงินยากอะ ช่วงนี้มันข้าวยากหมากแพง ใครจะกินหมาก
ยายเองจะหลาน
งั้นผมจะสาย stealth ล้วนๆตัวเปล่านะตัวเปล่าเจ้าสองคนนี้ไปด้วยไหมเนี่ยพวกเจ้าทั้งสอง
ว่าไงฮะ
จะไปกับข้าไหม
ระบบปฏิบัติการของคุณที่คุณสั่งให้ผมอยู่นี่ฮะ
เฮ้ยดีละเฝ้าไปเถอะเดี๋ยววันไหนฉันออกแบบระบบปฏิบัติการนะฉันจะสั่งให้แกเดินลาดตระเวนได้ <laughs> คอยดูเถอะจะ มีดินเป็นเพื่อนนะครับมีดินเป็นเพื่อนแล้วก็ มีมือกับตัวเองเป็นเพื่อนคือมี with my bare hand นี่คือมือเปล่า เฮ้ย โอ้พี่เดี๋ยว ขอร้องเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด stop stop พูดโอ้ <laughs> เห็นไหมพี่เห็นไหมเมื่อกี้พี่ต้องให้รางวัลออสการ์กับรางวัลนักแสดงดีเด่นพี่ไม่เห็นนะ สตันไม่มีสลิงก็ไม่มี สติก็ไม่มีด้วยตาย <laughs> ตายล้วนๆพี่จริงๆเมื่อกี้พี่น่าจะเห็นนะเมื่อกี้พี่น่าจะเห็นนะพี่เฮ้ย เมื่อกี้พี่น่าจะ พี่อย่าลืมไปดูนะ channel ทีมแกรี่มูฟวี่ไทยอะพี่อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมเหมือนกันแหละอย่าลืมกดไลค์ด้วยขึ้นก่อนโอ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรที่ เป็น moment ที่ดีที่สุดฮะ <laughs> แอนคิดว่าเป็น moment ที่ดีที่สุดนะฮะว่าไหมครับแอนกองทัพว่าไงฮะ <laughs> คือโอ้โห รู้สึกว่ามันจะยิงกันเองแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดรูแคบก่อนรูแคบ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  แคบแปลว่ารีบครับภาษาใต้แคบแปลว่ารีบไม่มีใครรักษาตัวเองได้นอกจากกรรมและผลของกรรมคุณแสดงว่าผมฆ่ามันเยอะ ผมก็ต้องได้รับกรรม ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ผมนี่ขึ้นเลยเพิ่งลงมา เอวเธอออกจะเซ็กซี่อย่างที่ ดูเธอโดดเอวโดดเอวขาพี่นี่ใช้ครีมอะไรก็บอกแล้วไงพี่เดี๋ยวสรุปพี่ใช้ครีมอะไรผมนี่แบบว่าค้างคาใจมากนะอยู่บ้านนี่มีเด็กแถวบ้านบอกว่าเอ้ยลุงพีทำไม ขาของลุงพีนี่เหมือนอย่างกับป่าอเมซอนเลยก็ขาของผู้ชายอะแต่ขาพี่เนียนผมชอบพี่ใช้ครีมอะไรก็บอกไปแล้วนี่หว่าครีมที่ดึงน็อตน่ะ พี่ ถ้าครีมที่ดึงน็อตมาดึงขาผมขาผมไม่หักมันพี่แล้วปะโถเอ้ยลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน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 ลา เอาละมีกระดูกให้แทะวันนี้แหละ โอ้โห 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 รู้สึกอันตรายมิใช่โอ้โห ขอลองเหรอครับ ถือว่าวันนี้ ถือว่า ให้เกียรติเจ้าภาพหน่อยนะฮะวันนี้ เจ้าภาพมาไกลนะฮะ นะนายเจ้าภาพมาไกลนะฮะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ โอ้โหยืนต้อนรับแบบดีมากผมแบบว่าตื้นตันใจนะที่แบบว่าถึงจะไม่มีพรมแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาก็มาต้อนรับผมดีนะฮะธนูนี่เตรียมพร้อมในตัวด้านหลังนี่ไม่รู้จะแบบเป็นปุบๆเป็นเม่นหรือเปล่าเฮ้ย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 คุณผู้ชม คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม You see what I see? No, no. You see what I saw? โอ้โห บิดบิดเบี้ยวเหมือนมดเขียว V3 เราเป็นมดตะนอยเรานี่คือ ant farm ที่ยิ่ง พี่ผมมีเวลาไม่มากนะคนดูเขาดูผมอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอา เจ้านี้ต่อนะฮะ เสร็จแล้วเราก็หวังว่า มันจะเดินมานะฮะนี่ นะ มองเท้าอย่างเดียวไม่ต้องมองหน้า เจ๊โอ้โห คุณ <laughs> เฮ้ยโอ้โหกล่องอยู่ด้านหน้า คุณเมื่อกี้ผม ไป เมื่อกี้ผมแบบโอ้โหช็อกกับคุณ แทบช็อกคือวันนี้ผมเตรียมธนูไว้2คันแล้วนะโบนะเตรียมโบไว้แล้วสองคันเพื่อที่จะเผื่อแบบว่าตี skeleton แล้วมัน drop ไอเขาเรียกว่าอะไรไอ arrow อ่ะ ไม่ใช่ซีรีส์ arrow นะ arrow ธนูคุณ ไอซีรีส์ arrow นี่พ่อผมชอบดูมากเลยผมชอบดู The Flash นะ I am the Flash เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเพิ่งแฟลชตอนนี้โอ้โห เอายิงแล้วนะครับโอ้โหเอา2ตัวตกนะครับเหลืออีก3ตัวเอาละ4โอ้โห4 5ตัวครับกำลังตัดสินใจฮะโอ้โหไม่ใช่4 5ตัวกองทัพอะคุณ โอ้แม่นมาก
แม่นจริงๆ
เอ้ยเอ้ย นี่อย่างนี้แกก็ยิงฉันไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยยิงได้สะเก็ดขา เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยรู้สึกเหมือนมีอะไรตามเท้าโอ้ต้องกระโดดอยู่ที่โอ้โอ้โอ้ไปละ ไปละเฮ้ยยาสิเป็นยาโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปละพี่ขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าแต่ตอนนี้มันไม่ลอยแล้วมันตกอยู่ตรงท่ามกลาง Skeleton King รู้สึกว่า มันจะตกอยู่ด้านล่างนะครับเฮ้ยเยอะฮึบเฮ้ยมันอยู่ไหนดาวนับร้อยที่อยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนะอย่าเพิ่งยิงผม เฮ้ยดาวโอ้ยดาวหายดาวนับร้อยดาวนับล้านหายอย่าเพิ่งยิงกันโอ้โหมันมั่วมากมันมั่วมากตอนนี้มันมั่วมากเอามันยิงกันเองแล้วครับกลายเป็นสงครามยิงกันเองมันสงครามยิงกันเองครับโอ้โหซึ่งผมก็ ไม่ยอมตายวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาเกณฑ์คนมาเพิ่มอีกเกณฑ์คนกองทัพแอนแอนต้องเกิดขึ้นมาใหม่เพราะเรามีนางพญาอย่างลีพุงลี่ลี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  ไอ้นี่หายไปไหนโอ้โห โอ้ย ดาวผมหายอ่ะโอ้ยโอ้โห โอ้โหดาวผมไม่ไหวละ ผมขอยืมแป๊บนึงขอยืมแป๊บนึงพี่ <laughs> ไม่ไหวแล้ว เปิดคลิป Inventory ได้ไหม
ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ลุงพีเปิดคลิป Inventory พิมพ์ 1 และส่งข้อความมาที่ YouTube วิดีโอนี้ ถ้าไม่อยากให้ลุงพี เปิดคลิป Inventory พิมพ์ 2 นะคะ ตุ้ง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 
เฮ้ย ก็อย่างที่รู้กัน มันเป็นสิ่งที่ นะ เฮ้ยมันหายไปเยอะเลยเว้ย โอ๊ยมีการ knock back ครับเดี๋ยวเราคลิกขวาไว้ก่อนเลย ดีมาก damage ทำได้แค่หนึ่งเอง แกก็แค่ลูกน้อง ที่ไม่ได้เรื่องโอ๊ยเจ็บเจ็บได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วพี่เอาเรื่องอะไรฮะโอ๊ยโอ้นี่เอาเรื่องอะไร ก่อนอื่นผมใส่ชุดก่อนผมขึ้นไปปุ๊บผมเอาชุดใส่ก่อนนะมันเพิ่ม armor เกราะผมได้ ก่อนอื่นเดี๋ยวไอ้นี่มันจะยิงโอ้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 ยดาวยิงกันเองแล้วเว้ยเฮ้ยยิงกันเองแล้ว โทษทีโทษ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 พี่โทษโทษโทษ ผมบีแล้ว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 บียาวเลยด้วยบียาวอย่าพี่ขอร้องเอายิงกันเองยิงกันเองไหมยิงกันเองไหม มันทรมานนะที่เห็น คนคนหนึ่งพยายามโอ้ โอ้ โอ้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 ยเออ thank you ไล thank you ไล I'm heading back home now thank you ไล thank you ไลไลไลมาก ไปละเอาดาวไปเก็บก่อน Skeleton Dungeon Medal เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ในที่สุดเราได้ดาวมาแล้วครับคุณผู้ชมครับแท็กหน่อยครับ โอเคเราต้องเอาไปใส่ใน Skeleton Dungeon นะครับ ถูกปะเนี่ย ถูกปะเนี่ย Creeper Middle Room โอเค โอเค คือถึงเราได้ดาวแล้วเรายังไงเราก็ต้องยึดเป็น stronghold ที่มั่นของเราอีกที่หนึ่งไม่งั้นนี่ เราไม่มีกองกำลังเสริมครับเพราะคุณผู้ชมกดไลค์กันมาเยอะมากคอมเมนต์กันมาเยอะมากผมจะทำเป็นกองทัพอาร์มี่ผมจะบุกยึดที่นี่ละ เฮ้ยจะไป เฮ้ยจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เจ โอ้เดี๋ยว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  โอ้ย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 ผมไม่ชอบตรงคุณพวกคุณโอ้โอ้ผมไม่ชอบพวกคุณยิงเฮ้ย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 พี่แกหายเว้ยพี่แกหายโอ้โหเอาละครับเรามีหินคุณผู้ชมเรามีน้ำเราสามารถให้กำเนิดบุคคลสำคัญคนดังของเราได้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนไหนก็ตามเราได้หมู เราได้หมูแต่ขาดต้นไม้ขาดต้นไม้ขาดต้นไม้ โอ้โหผ่านสมรภูมิมาเยอะมาก ต้องขอขอบคุณพี่ไททันเบลด ที่ไม่ผมไม่ได้พี่นี่ผมตายแน่นอนนะ ยังไงผมก็ได้ ไอ้นี่กลับมาแล้ว เจ้าไอ้นี่แหละ cobblestone ยังไงก็ขอบคุณมากอ่ะคลิปตอนบูเบซันซ่า หอมแก้มหน่อย
เหม็นนะไม่เอา
ดิฉันนางพญานะแกมาต้านฉันเหรอ คราวนี้แหละได้เวลาขยายครับได้เวลาสร้างฐานแล้วสักที ถึงจะไม่ได้ไม้ มาก็เถอะแต่ก็จะพยายามหาไม้มา เอาพี่แกกลับที่เดิมกัน อยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> โอเคฮะ เรารู้สึก <laughs> ซาบซึ้งมาก โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับรู้สึกว่าตรงฝั่งนี้เนี่ยมันมีทรายมันน่าจะมีน้ำอยู่นะบ้างนะ โอเค เราได้เหล็กแล้วครับ <laughs> แต่ไม่มีไม้ในที่สุดครับ เราก็มาถึงชั้น จะ เยี่ยม เราก็ยังต้องเดินต่อไปฮะสำรวจกันเฮ้ยผมเหมือนเห็นน้ำผมเหมือนเห็นน้ำผมเหมือนเห็นน้ำแต่ผมไม่เห็นต้นไม้เลยสักต้นหนึ่ง ได้โปรดนะครับ ได้โปรดผมเห็นน้ำ ผมเห็นน้ำ ผมเห็นแบมบูเฮ้ยผมเห็นอ้อยไม่ใช่แบมบูผมเห็นอาณาจักรที่คุ้นๆ ผมเห็นข้างบนนั้นมีหญ้าคุณผมเห็นข้างบนนั้นมีหญ้าผมเห็นข้างบนนั้นมีหญ้า ผมซาบซึ้งมากผมซาบซึ้งมาก เดี๋ยวนะเถาวัลย์ก็มีทำไมไม่ปีนเฮ้ยได้โปรดต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้คุณผู้ชมพูดพร้อมกันต้นไม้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  โอ้ยเฮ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 ้ยพี่ผมกลับก็ได้พี่ ฝากไว้ก่อนเถอะ ตอนที่สุดก็คุณผู้ชมครับเราก็มีที่แล้วเราก็มีที่แล้ว <laughs> แต่ก่อนอื่น เราต้องทำอาวุธ music เพลงมันๆกับหน้าอันเราอันกับหน้าอันโกรธเกรี้ยว ฉันจะไปทำดาบ เราได้กระดูกมาไม่น่ากระดูกเยอะเหลือเกินเอาไว้ปลูกต้นไม้นี่เองโอ้ขอบคุณสวรรค์ที่ผมไม่ได้ทิ้งกระดูกให้หมากินเพราะปกติมันก็ไม่มีหมาอยู่แล้ว เอาละ music เริ่มต่อโอเคไป ทำหน้าโกรธเกรี้ยว โกรธเกรี้ยว โกรธเกรี้ยว
ขอโทษนะฮะ
ว่าไง
ห้องน้ำไปทางไหน
หมด feel เลยเมื่อกี้เพลงห้องน้ำเหรอ ขอโทษนะห้องน้ำไม่มีอะลิตเติ้ลโบรนายไม่ว่าอะไรนายเป็นมดส่วนใหญ่มดเขาก็ปล่อย สาธารณะอยู่แล้วมัน
ขอโทษนะฮะ พอดีว่าผมเป็นมนุษย์มดเหมือนคุณนะ
ก็ถูก คือง่ายๆนะเดินตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนนะมันจะมีแท่นน้ำนะแท่นน้ำขึ้นไปปุ๊บจะเจอ creeper เลยฝากทักทายเขาด้วยนะตรงนั้นแหละเป็นห้องน้ำ ตามสบาย
โอเคฮะ
โชคดีครับกันบูผมจะได้ไม่ต้องพึ่งพี่ไททันเบลดแล้วไง พึ่งอาวุธของผมเองไง กล้าพูดคำนี้สักที <laughs> หลังจากพึ่งอาวุธคนอื่นมานานเอาละอาวุธตัวเอง กระดูกสัก62ชิ้น เขานี้แหละ ได้เวลาเปิดศึกแล้ว ต่อนี้ ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วผมไม่ลงแล้ว โอเค นี่ เพื่อเป็นเลิกงามยามดีปลูกต้นอ้อยก่อน โอเค เรียงตรงนี้นะครับเป็นเด็กดีนะเด็กดีนะ ไม่ดื้อไม่ซนนะตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนนะเชื่อฟังพ่อแม่ โอเคฮะโอเค ผมพร้อมแล้ว อ้าว พอมาพร้อมพอพร้อมไม่มีตัวอะไรมาสักตัวเลย เอาล่ะรีบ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 ตัดเลยคุณ รีบเร็ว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  โอเคโอ้ได้ achievement getting wood โอ้พระเจ้าโอ้ยวันนี้แหละผมรู้สึกว่า achievement ผมต้องทำ achievement หมูบินให้ได้อะ <laughs> achievement get when the pig fly pig can fly อะ ผมจะทำให้ได้เลยไม่ใช่หมูธรรมดาด้วยนะ zombie pigman <laughs> <laughs> เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้โห แหลมฮะ แหลมฮะ ว่าไง I'm the Barbie girl, you can touch my world like a dancing, emphasizing, and you touch my hair. ตลกเหรอพี่ ตัวพี่ก็โตแล้วไม่ใช่ น่าจะเป็น Barbie girl นู่น คนล่างจะเป็น Barbie girl เย้อ้าวพวกเรามาเร็ว อยู่กับ Barbie girl and I touch my world and I banging be the มันหายไปไหนมาแล้ววะ คนเดียวนะ I'm the Barbie girl จะสำรวจหน่อยแล้วกัน ผมจะไป ต้นไม้ต้นไม้ฐาน ต้นไม้ฐาน เฮ้ย ลาวา โอ้โห มีทางปริศนาด้วยคุณ มันเริ่มมันแล้ว มันเริ่มมันแล้วเดี๋ยววกกลับไปเอา ต้นไม้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว อุ๊ย เราต้องเอา ไอ้กล่องที่อยู่ท่ามกลางไฟให้ได้ เอาละ ปลูกหนึ่งต้น โอเคฮะ วันนี้ภารกิจของเราถือว่าบรรลุ สำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดี เพราะว่าผมได้ไม้ เจอไม้มันเป็นอะไรที่ ก็ดีนะ ก็ดีในแบบของเรา โอ๊ยโอ๊ยเจ็บใครตี โอ้ตัวหิว หิวนี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 พี่ใจเย็นเดี๋ยวผมตายแล้ว เดี๋ยวผมเก็บอ๋อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บของก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซี่ผมตายเองก็ได้ไม่ต้องรีบผมโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ โอเค เอาละครับในช่วงของแผ่นป้ายวันนี้ใครกันจะเป็นผู้โชคดี ซึ่งผมก็จะสุ่มผู้โชคดีจากคนที่คอมเมนต์ใน YouTube ของผมนะครับนะว่าเขาได้แชร์ได้ไลค์แล้วนะฮะก็ผมก็จะสุ่มนะครับ คือมันจะขึ้นเองว่าใครไลค์ใครแชร์นะฮะโอเค วันนี้ผู้โชคดีของเรา มี2คน ไม่ต้องมองผมอย่างนั้นมี2คนมี2คนนะใช่ไหมลิตเติ้ลบลู
อืมใช่
ผู้โชคดีของเรามี2คนนะครับวันนี้อ้าวคนแรกก่อนแล้วกันคนแรกของวันนี้คนแรกของ คนนั่นแหละ เขาชื่อว่าคนที่3นะครับคนที่3 Third Glory First Blood ทาวินี ยินดีนะครับเย้ <laughs> มาเป็นลูกน้องฉันซะดีๆแอนแอนพร้อมรบ ทาวินีเขียนถูกไหมเนี่ยเขียนถูกไหมเนี่ยคนสุดท้ายของวันนี้นะครับคนสุดท้ายของวันนี้
เย่เย่เย่
ไม่ตรงมาเย่เลยไปห้องน้ำหรือยังอ่ะ
ยังเลย
อ้าวแล้วเราทำไง
ก็ไปที่เนี่ย
คนที่4ของวันนี้นะครับได้แก่คุณวันลบเขียนถูกไหม ถูกนะถ้าเขียนผิดอ่านผิดยังไงต้องขออภัยนะครับเย่พวกเจ้าเดี๋ยวฉันยังไม่มีคาถาอัญเชิญวันนี้ฉันยังไม่มีอารมณ์ในช่วงคาถาอัญเชิญเพราะคาถาฉันหมดตอนนี้พลังหมดมากฉันเหนื่อยมากโอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลุงวีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแหมวันนี้เราก็ได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้เรื่องนู้นเรื่องนี้นะเราไม่ได้มีครอบครัวเอาเป็นว่า part หน้าเดี๋ยวผมจะเสกให้พวกคุณเนี่ยกลายเป็นคนเป็นมดนั่นแหละ โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากขึ้นป้ายอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้านล่างนี้แล้วกดแชร์แล้วบอกว่าผมแชร์แล้วผมไลค์แล้วผมจะช่วยลุงพีโอเคฮะ <laughs> ผมจะสุ่มผู้โชคดีนะครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยครับใช่ไหมจ๊ะทุกคน
ใช่แล้ว
ดีมากนั่นแหละฮะพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ เอาละคนไหนเป็นผู้ชาย ใครชอบกินขนมบ้าง